ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ ท่านสวไพบูลย์เอาเรื่องนี้บรรจุเข้าที่ประชุมของคณะกรรมาธิการสามัญที่ท่านรับผิดชอบอยู่ และจะเชิญอัยการสูงสุด จะเชิญอัยการที่เกี่ยวข้อง อัยการที่สั่งไม่ฟ้อง มาซักถามในห้องประชุมคณะกรรมาธิการสามัญ และบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด3คนผมขอมอบชื่อเหล่านี้ให้ท่านอัยการไพบูลย์เรียกมาซักถามครับในวันจันทร์ที่จะถึงนะ แล้วพี่น้องคอยติดตาม ใครก็ตาม ที่ช่วยเหลือ ให้ทักษิณพ้นผิด บุคคลผู้นั้นได้ติดคุกมาแล้ว2กลุ่ม ถ้าพี่น้องจำได้3หนา5ห่วงติดคุกคนละ4ปี มีพลเอกคนหนึ่ง ไปช่วยเหลือพรรคไทยรักไทยให้ลงสมัครโดยไม่ต้องแข่งกับพรรคการเมืองอื่น เป็นพลเอกครับถูกศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุก4ปี3เดือน วันที่ถูกศาลพิพากษาจำคุกยืนคอตกบอกว่าพรรคไม่ดูแลผมเลย และผมว่า ถ้าท่านการไพบูลย์โทษนะถ้าท่านสวไพบูลย์ <laughs> ตั้งให้เป็นอัยการตรวจสอบอัยการแล้ว ถ้าท่านสวไพบูลย์ตรวจจนถึงที่สุดถึงวันนั้น คนที่สั่งไม่ฟ้องคงจะสำนึกได้แต่สายไปเสียแล้วเห็นโลงศพเมื่อต้องหลั่งน้ำตาเห็นหลั่งน้ำตาเมื่อเห็นโลงศพแน่นอนครับพี่น้องครับ ขอฝากให้ท่านสวไพบูลย์ดำเนินการต่อครับพี่น้องครับ
ครับก็ผมจะรับจากพี่ถาวรมานะฮะแล้วก็ประชุมวันจันทร์แล้วก็จันทร์ที่14เราจะเชิญให้อัยการสูงสุดส่งคนที่พี่ถาวรให้มา3ชื่อเนี้ย มาชี้แจง แล้วเราก็จะรู้ความจริงว่า ใครจะต้องรับผิดในการปล่อยทักษิณออกไป
ครับพี่น้องครับเห็นไหมครับพี่น้อง เวลามันมีข่าวมันก็สร้างข่าวให้เราไปดูไป มุ่งความสนใจไปที่ประเด็นข่าวแก้ไขที่มาสวข้างหลังมันก็จัดการเรื่องอื่นต่อครับพี่น้อง เห็นไหมครับคราวนี้นอกจากเรื่องนี้แล้วครับพี่น้องสิ่งที่เราต้องจับตาพี่น้อง2 ล้านล้านบาท ถ้ามันผ่านไปได้พี่น้อง เฉพาะ 10% ค่าคอมมิชชั่นมันก็200,000 ล้าน มันซื้อประเทศไทยได้3ตลบ10ตลบพี่น้องเพราะฉะนั้นเรื่องนี้อยากให้สว ไพบูลย์ช่วย เล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยครับว่าตอนนี้เนี่ยเรื่อง2 ล้านล้านเนี่ยไปถึงไหนแล้วสสสวยื่น เรื่องไปที่องค์กรอิสระใดบ้างแล้วก็แนวโน้มไปถึงไหนคดีจะออกมายังไงขอเชิญท่านสวครับ
ครับก็เรื่องเงินกู้2 ล้านล้านนั้นผมขอแก้ตัวเลขนิดหนึ่งนะฮะเมื่อกี้คุณหมอบอก 10% 200,000 แต่จริงๆแล้วของเขาตั้งเป้าไว้อะนะอย่างน้อยที่สุด 20-30% ก็คือ400,000 ล้านถึง600,000 ล้าน มันจะเอาเงินพวกเราไปทีหนึ่ง400,000 ล้านถึง600,000 ล้านออกนอกประเทศ ยอมหรือเปล่า ก็เพราะอย่างนี้ถึงได้ต้องทำเงินกู้ทีเดียว2 ล้านล้านเพราะได้จะไปเซ็นสัญญาผูกมัดไว้เลยแล้วค่อยๆเก็บค่าต๋งไปตลอด7 ปี จนกระทั่งแล้วเอาเงินนั้นที่เจ็บใจคือเอาเงินนั้นมาซื้อเสียงมาซื้อทุกๆอย่างซื้อประเทศแล้วไปกดขี่พวกเราอีกเราไม่ยอมใช่ไหม กฎหมายนี้ผ่านสภาผู้แทนราษฎร มาที่วุฒิสภาจะเข้ามาพิจารณาในวันจันทร์ที่7 ตุลาคมนี้พวกเราสวสรรหากับสวเลือกตั้งที่มีคุณธรรมเราจะคัดค้านอย่างเต็มที่ถ้าตีตกได้ตีตกแต่ถ้าตกไม่ได้ไปอยู่ในกรรมาธิการเราก็จะแก้ไขให้มันมากที่สุดแต่ถ้าสุดท้ายไปสภาผู้แทนราษฎร กฎหมายนั้นสภาผู้แทนราษฎรสุดท้ายพรรคทักษิณก็ยกขึ้นมาใช้จนได้ แต่ว่าไม่เป็นไรอยากยกยกไปพอเสร็จแล้ว ผ่านสภาแล้วเราก็จะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ แต่เรื่องนี้ ทั้งสภาสสประชาธิปัตย์ก็เตรียมไว้อยู่แล้วส่วนสสสวนั้นคุณคำนูนสิทธิสมานยกร่างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเราเตรียมเซ็นแล้วแต่กฎหมายยังไม่ผ่านใจเย็นๆก่อนได้ไหม <laughs> แต่ ถ้ากฎหมายผ่านเรายื่นศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญตอนนั้นคงยังอยู่ นะฮะเพราะมันจะแก้ที่มาของสวไม่ได้ แต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญยังอยู่ตามที่ว่า ศาลตัดสินว่าเงินกู้2 ล้านล้านนั้นกฎหมายขัดรัฐธรรมนูญ เนื่องจากเป็นกฎหมายการเงินที่คณะรัฐมนตรีเป็นคนเสนอเข้ามาเขาต้องรับผิดชอบ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ต้องลาออกดีหรือเปล่า แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ เงินกู้350,000 ล้านของระบบน้ำ ท่านทราบไหมศาลรัฐธรรมนูญเขาอนุญาตตั้งแต่ปี 2554 แล้วบอกว่าให้รีบไปใช้เงินก็กำหนดว่าจะต้องเริ่มใช้เงินอย่างเร่งรีบแล้วก็ต้องใช้เงินให้หมดภายในวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2556 แต่ปรากฏว่า ไอ้เพราะความที่ อยากจะได้โกงเยอะๆนะก็เลยยังไม่ทำโครงการไปมัวแต่ไปหาผู้รับเหมาที่จะให้เปอร์เซ็นต์ตัวเองเยอะๆเสร็จแล้วจะประมูลยังไงที่จะให้ไอ้บริษัทนั้นมันได้เจรจาแล้วได้ประโยชน์กันมากๆจนกระทั่งไปออกแบบการประมูลซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนในโลก คือให้ผู้รับเหมาเป็นคนศึกษาเองว่ามันเหมาะสมไม่เหมาะสมให้ผู้รับเหมาเป็นคนไปเจรจากับชาวบ้านเองให้ผู้รับเหมาเป็นคนไปออกแบบเองแล้วก็ให้ผู้รับเหมาเป็นคนสร้างเองสุดท้ายเพื่อที่จะให้เงินเข้ากระเป๋าตัวเองมากที่สุดยอมหรือเปล่าฮะ เราก็เลยเตรียมแล้วก็ไปยื่น ผู้ตรวจการแผ่นดินแต่ผู้ตรวจการแผ่นดินก็ทำงานค่อนข้างจะไม่เร็วอ่ะนะ ถ้าเอาเรื่องนี้ไปฟ้องศาลฟ้องที่ศาลปกครองแล้วยกเลิกสัญญาเขาก็ใช้เงินกู้ 350,000 ล้านไม่ได้เพื่อที่เขาจะได้มาตั้งงบประมาณอ่ะแล้วเอาเงินมาช่วยเหลือชาวบ้านที่ตอนนี้กำลังเดือดร้อนอยู่อ่ะแต่ไอ้พวกนี้ไม่ยอมอยากจะเอาเงินก้อนใหญ่ๆให้กับผู้รับเหมาที่ตกลงกันไว้ ดังนั้นไอ้วิธีคิด 350,000 ล้านกับไอ้เงินกู้2 ล้านล้านนั้นเหมือนกันหมด ดังนั้นทักษิณตอนนี้ฝันแต่ตัวเลข2 ล้านล้านบวก 350,000 ล้านเป็น 235,000 ล้านคิดไปคิดมาตัวเองจะได้ผลประโยชน์ถึง 700,000 800,000 ล้านเอากันทีเดียวให้มันรวยไปทั้งชาติรับได้หรือเปล่า ต้องหยุดทักษิณทักษิณคือปัญหา ผมไม่อยากจะพูดถึงเขาในอดีตแต่ตอนนี้ต้องพูดเพราะว่ามองทีไรคนที่ไม่รู้จักพอไม่พอทั้งอำนาจไม่พอทั้งเงินเป็นคนที่มีปัญหาของชาติเป็นคนที่จะสร้างวิกฤตสร้างความวิบัติให้กับชาติถ้าพวกเราไม่สู้วันนี้เราไปรอให้วิบัติแล้วค่อยสู้เราจะไม่มีชาติให้เหลือรับได้หรือเปล่า เราจะทำยังไงเรียกร้องทักษิณยังไง เรียกว่ายังไง ให้ทักษิณไปไหน เอาละแค่นั้นละ
ครับพี่น้องครับ ท่านสวได้ถามนะครับว่าทักษิณเนี่ยไม่พอ แต่สำหรับพี่น้องเป็นครับพอกันทีครับพี่น้องถูกไหมครับพี่น้อง พอกันทีกับระบอบทักษิณใช่ไหมครับ ครับพี่น้องครับเวลาเกินมา10 นาทีแล้วครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าสู่สุดท้ายภาคสุดท้ายของรายการนี้นะครับผมอยากจะขอเชิญท่านถาวรเสนเนียมนะครับช่วย ฝากมีอะไรจะฝากกับพี่น้องไปจนทั่วประเทศบ้างไหมครับเชิญเลยครับ
ผมจะฝากพี่น้องสักสองเรื่องนะครับ ระบอบทักษิณได้ทำลายประเทศไทยมาเป็นระยะเวลา 8 ปีโดยประมาณ ไม่ว่าจะยุคที่ทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ 6 ปี และก็ตามด้วยยุคของสมัคร ยุคของสมชาย และมาถึงยุคของน้องสาวที่ชื่อยิ่งลักษณ์ สิ่งที่เป็นปัญหากับประเทศนี้มากที่สุดก็คือการทำผิดกฎหมาย การทุจริตคอร์รัปชัน หลายคนบอกว่าก็เพราะคนคนเดียว ที่ชื่อทักษิณ ถ้าคนคนนี้ไม่มี หรือคนนี้ไปอยู่ในคุกหรือล้มหายตายจากประเทศไทยคงจะมีแผ่นดินสูงขึ้นเยอะ เมื่อประมาณ2 เดือนที่ผ่านมา ถ้าพี่น้องได้ติดตามสื่อมีองค์กรอยู่องค์กรหนึ่งชื่ออันกอยดะ ประกาศตามล่าทักษิณทุกแผ่นดินที่เขาอาศัยอยู่ ถ้าพี่น้องรู้ว่าทักษิณอยู่ที่ไหน หรือรู้ว่าอยู่ดูไบช่วยบอกอันกออิดาไปด้วย อันกออิดาเจอทักษิณเมื่อไหร่แผ่นดินไทยจะได้สูงขึ้นทันทีครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่น้องครับ เราบอกให้อัลกออิดะไปถามที่อธิบดีกรมตำรวจเราดีไหมครับ นะฮะถ้างั้นพี่น้องช่วยส่งข่าว ถึงอัลกออิดะด้วยนะครับ ให้ไปถามอธิบดีกรมตำรวจก็จะรู้ว่าคุณทักษิณอยู่ไหนนะครับ ครับผมคราวนี้ขอเชิญท่านสวนะครับมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องบ้างไหมครับ
ก็ฝากไปยังท่านประชาชนผู้รักชาติที่อยู่ที่นี่และก็ที่รับชมอยู่ทั้งประเทศ การต่อสู้กับระบอบทักษิณ หรือการต่อสู้กับพรรคทักษิณนี้ ท่านอย่าไปคิดว่า เขาจะกลายเป็น ยักษ์เป็นมารที่สามารถมีพละกำลังที่จนกระทั่งไม่มีใครปราบสำเร็จไม่จริงครับ เพราะว่า ตอนนี้เขาก็เปี้ยพอสมควรแล้ว แต่ว่าเป็นเพียงแค่พยายามออกมาบอกว่าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเปี้ยกว่าเขาท่านเปี้ยหรือเปล่า ใครจะอืดกว่ากัน ถ้าเราอืดต่อนะฮะแล้วรวมพลังกันต่อสู้จากทุกที่ทุกๆแห่งทุกๆกลุ่มเพื่อที่จะต่อสู้กับระบอบทักษิณผมเชื่อว่า ในระบอบนี้ มันเหมือนเก่งล่ะครับแต่เอาเข้าจริงๆถ้าโดนหนักๆแบบต่อเนื่องอย่างที่ท่านทำอยู่ทุกวันแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆผมว่าเราเห็นการล่มสลายของระบอบทักษิณแน่นอนครับ
ครับพี่น้องครับ ก่อนจะจบนะครับผมก็จะขอแสดงความคิดเห็นนิดนึงครับพี่น้องครับว่า พี่น้องครับทักษิณฮุบเหยื่อเราแล้วครับพี่น้อง ทักษิณพรรคเพื่อไทย มองไม่เห็นหัวของประชาชน มองไม่เห็นว่าสสสว ไม่เห็นหัวของพรรคประชาธิปัตย์ไม่เห็นหัวของ40 สวเขาจึงทำการลุกคาดบุกอย่างไม่ยั้งคิด เมื่อเขาฮุบเหยื่อเราพี่น้องณวันนี้ พี่น้องจะเห็นว่าในหลายปีที่ผ่านมานะครับพี่น้องปรากฏการณ์ที่สส สวกับประชาชนกำลังไหลรวมกันเพื่อจะจับมือ ร่วมมือกันในการโค่นระบอบทักษิณเนี่ย กำลังจะเกิดนะครับพี่น้องครับ อีกไม่นานเกินรอพี่น้อง ทุกสรรพสิ่งมีเกิด ทุกสรรพสิ่งมีดับ ขอแสดงความเสียใจต่อระบอบทักษิณด้วยว่า ประชาชนจำเป็นต้องชนะคุณแล้วขอบคุณครับ